อัญมณีไม่ได้ให้ประโยชน์แค่ความสวยงาม แต่ยังมีความหมายดีๆ ที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภ สุขภาพ และความรักอีกด้วย แต่เราจะเลือกใส่อัญมณีใด เพื่อได้พลังดีๆจากอัญมณี เรามีสิบอัญมณีที่นิยม นำมาใช้เป็นเครื่องประดับมาฝากกันค่ะ อัญมณีชนิดแรก ทับทิมหรือรูบี้ หมายถึง ความสุข พละกำลัง และความโชคดี ทับทิม เป็นอัญมณีสีแดง นับเป็น King of Gems เจ้าแห่งอัญมณีทั้งปวง แทนความหมายของความบริสุทธิ์ ความเมตตา พละกำลัง ความโชคดี มีอำนาจร่ำรวยและสุขภาพที่สมบูรณ์ สอง ไพลิน หรือบูซไฟ อัญมณีแห่งความศรัทธา ความจริง และความดีงาม ไพลิน อัญมณีสีน้ำเงินที่คนนิยมสวมใส่ มีความหมายถึงความศรัทธา ความซื่อสัตย์ ความสำเร็จ ความราบรื่น และความดีงาม ไพลิน เป็นอัญมณีแห่งคุณธรรมที่ว่ากันว่า จะทำให้ผู้ที่สวมใส่นั้นมีจิตตั้งมั่นอยู่ในความดี ช่วยควบคุมอารมณ์ ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่น และความศรัทธาต่อตัวเองอีกด้วย อัญมณี ชนิดที่สาม มรกตหรือแอมเมอรัลด์ อัญมณีแห่งความซื่อสัตย์ ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ สีเขียวและมรกตนั้น แสดงสัญลักษณ์เดียวกันคือความอุดมสมบูรณ์ มรกตยังแสดงถึงความร่ำรวย และความรักที่จริงใจ นอกจากนั้น อียิปต์โบราณยังใช้มรกตเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตอมตะ ส่วนชาวคริสต์นั้น มรกตหมายถึงการกลับคืนชีพ สี่ ไข่มุกหรือเพิร์ล อัญมณีแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตน ความบริสุทธิ์ ความมั่นคง เชื่อว่าไข่มุกนั้นมีพลังที่จะช่วยคงความหนุ่มสาวเอาไว้ และยังช่วยเสริมมงคล เพิ่มความรักความเมตตา เสริมสง่าราศี นำพาความมั่งคั่งร่ำรวย และยังช่วยเพิ่มความรู้สึกอ่อนหวาน และอ่อนโยน ให้กับผู้ที่ได้สวมใส่อีกด้วย ห้า เพชรหรือไดมอนด์ อัญมณีแห่งความรักนิรันดร์ ความสมบูรณ์แบบ คำว่าไดมอนด์ มีรากศัพท์คล้ายกับคำว่าอมอร์ ซึ่งหมายถึงความรัก และยังมีความหมายของการเป็นนิรันดร์ เพชรจึงมักใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนิรันดร์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความสมบูรณ์แบบและสุขภาพที่ดี ขณะที่คำว่าเพชรในภาษากรีกคือ อดามัส แปลว่าไม่มีใครเอาชนะได้ ทำให้เชื่อกันว่าเพชรจะช่วยให้ผู้ที่ได้สวมใส่นั้น มีชัยชนะ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประสบแต่โชค หก หยกหรือเจด อัญมณีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย และสุขภาพที่สมบูรณ์ หยกเป็นเครื่องรางที่ใช้ปกป้องโรคภัยไข้เจ็บ และการมีอายุยืน ช่วยเรื่องการหลบเลี่ยงศัตรู จึงมักเป็นเครื่องรางติดตัวในการเดินทาง โดยคนจีนเชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ มีพลังในการปลุกปอบสูง ช่วยให้เยือกเย็นลง สร้างความสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ และยังช่วยในการตัดสินใจให้ถูกต้อง เจ็ด โอปอ อัญมณีแห่งความสดใสร่าเริง ความไร้เลียงสา โอปอ เป็นอัญมณีหลากสี ตั้งแต่สีขาวไปจนถึงเหลือบรุ้ง มีตั้งแต่โปร่งแสงและทึบแสง ทำให้โอปอ เหมือนได้รวบรวมคุณสมบัติจากอัญมณีทุกชนิดเอาไว้ในตัว โบราณเชื่อกันว่าโอปอนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความปรารถนา ความสดใส ความร่าเริง ความไร้เลียงสา แปด อะความารีน อัญมณีแห่งความสดใส ความหวัง ความเชื่อมั่นในตัวเอง อะความารีน อัญมณีสีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าพาสเทลไปจนถึง สีฟ้าเขียวและฟ้าเข้ม เป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความหวัง ความจงรักภักดี ยังช่วยให้ผู้สวมใส่นั้น มีอารมณ์เยือกเย็น เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง ขจัดความคิดในแง่ลบ และสามารถเป็นเครื่องราง ป้องกันภัย ยามเดินทางทางน้ำอีกด้วย เก้า อเมทิสต์ อัญมณีแห่งความลึกลับ สันติภาพ และความสง่างาม อเมทิสต์ เป็นอัญมณีตระกูลควอตซ์ที่มีสีม่วง มี character แห่งความลึกซึ้ง ลึกลับ และสง่างาม จึงมักถูกใช้ในเทพนิยาย โดยเชื่อกันว่าอเมทิสต์ มีคุณสมบัติในการเพิ่มพูนการรับรู้ของประสาทสัมผัส ขจัดความคิดด้านลบหรือความอยุติธรรม และช่วยยกระดับจิตใจ สิบ โทพาส เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความเมตตาที่ยืนยง และนำมาซึ่งมิตรภาพแก่ผู้สวมใส่ คนในยุคกลางเชื่อว่าโทพาส ช่วยทำให้จิตใจเข้มแข็ง ช่วยป้องกันความผิดปกติของจิตใจและความตาย รวมทั้งเพิ่มความฉลาดให้กับผู้สวมใส่ ชาวอียิปต์ใช้โทพาสเป็นเครื่องรางป้องกันความชั่วร้าย เช่นเดียวกันกับชาวกรีกที่เชื่อว่าโทพาสได้ให้พลังอำนาจแก่ผู้สวมใส่ นอกจากนี้โทพาสยังเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดของผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนอีกด้วย ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ